สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vida Tarot 99 นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียว ในการทำนายดวงไพ่ออราเคิลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม คลิปนี้นะคะคือดวงประจำเดือนของชาวลัคนาราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยแม่หมอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท 99 ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงเรื่องความรักเป็นการส่วนตัว สามารถที่จะทักช่องแชท inbox เข้ามาได้เลย ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกัน Vida tarot 99 นะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่หัวข้อการทำนายดวงความรักประจำเดือนธันวาคมของชาวลัคนาราศีมังกรกันต่อเลยนะคะ ความรักของชาวมังกรในเดือนนี้ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยแล้วนะคะ ดาวพระศุกร์ดาวตัวแทนแห่งความรักนั้นจะเข้าไปทับลัคนาคุณประมาณวันที่ 3 ธันวาคม นะคะ อยู่ยาวไปจนตลอดระยะเวลา 1 เดือนนะคะ ไปทับกับดาวพระเสาร์เดิมนะคะ ในราศีมังกร ซึ่งเป็นคู่ดาว 6-7 นะคะ เล็งกับเรือนปัตตนิคือเรื่องของความรัก มันเหมือนกับชาวมังกรเองเนี่ยในเดือนนี้ ในเดือนธันวาคมที่จะถึงเนี้ยนะคะ คุณเองอาจจะไม่ได้มีความสุขกับเรื่องของชีวิตรักสักเท่าไหร่ และก็ไม่ได้มีความสุขกับเรื่องของการงานด้วย มันมีดวงที่ชาวมังกรเองจะอกหักรักคุด ไม่ได้มีความสุขกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ หรือคุณเองอาจจะไม่ค่อยจะแฮปปี้กับเรื่องของชีวิตการทำงาน หรือการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ สภาพจิตใจมันหงอยเหงาเศร้าซึมอะไรประมาณนี้นะคะ ด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะ จากไพ่เนี่ยคุณเองอ่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร คือ Judgment ขึ้นมันเหมือนกับ ถ้าคุณป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าคุณอ่ะโสด หรือคุณกำลังมองหาใคร มันมีตัวเลือกหรือมันมีคนที่จะ เข้ามาให้คุณอ่ะเรียนรู้หรือเข้ามาจีบคุณอ่ะพร้อมที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ Magician การเล่นแร่แปรธาตุด้วยลักษณะของงานของคุณนะคะ หรือลักษณะนิสัยของคุณ คุณเป็นคนที่เล่นแร่แปรธาตุเก่ง เป็นคนที่คุยเก่ง เป็นคนที่สามารถที่จะสลับราง หรือสามารถที่จะพูดคุยศึกษาดูใจกับใครได้ไม่ยากเลยนะคะ ด้วยอาชีพการงานของชาวมังกรเองเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นงานที่ต้องไปพบปะผู้คนออกนอกสถานที่นะคะ ต้องมีการติดต่อสื่อสาร ต้องมีพลังงานในการเจอผู้คนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ มันจึงเป็นเหตุดึงดูดให้มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ตลอด มันขึ้นอยู่กับคุณนะจะคุยหรือไม่คุยจะคุยหรือไม่คุยจะสานสัมพันธ์ต่อหรือไม่สานสัมพันธ์ต่อเท่านั้นเองนะคะ ถึงแม้ว่าชาวมังกรเองจะมีเสน่ห์ขนาดนี้นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะ จะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือมีคนที่จะแบบว่าทักแชทมาคุยกับคุณอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ชาวมังกรเองก็ไม่ได้จะสุขสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ด้วยอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่ยังอยู่ในเรือนดาวพระเสาร์นะคะ มันเป็นคู่ดาว 6-7 คู่แห่งการทุกข์ระทม บางคนอาจจะยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะ หรือบางคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจน หรือยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาอย่างไรกับเรากันแน่ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยังพัวพันนะคะ กับรักครั้งเก่าอยู่ มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยังพัวพันกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะของรักซ้อน รักสามเศร้าเกิดขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไพ่พาขึ้นมาระมัดระวังเรื่องของการผิดศีลธรรมในความรักหรือความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ต้องมีสติและใช้เหตุผลแยกแยะสักนิดนึงนะ เพราะชาวมังกรเองเนี่ยเป็นลัคนาที่รักใครก็รักจนหลง รักใครก็มักจะใช้เรื่องของหัวใจหรือความรู้สึกนำทางมากกว่าหลักของเหตุผลนั่นเองนะคะ มันจึงทำให้ในเดือนธันวาคมตลอดทั้งเดือนเนี่ย คุณยังอยู่ในวังวนรักซ้อนรักสามเศร้า พลังงานตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งตัวคุณเอง และตัวของคนรักของคุณด้วยนะคะ เป็นได้ทั้งสองฝ่ายหรือเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่ยังมีการติดต่อพูดคุยสานสัมพันธ์กับคนรักเก่าๆอยู่นะคะ หรือยังไม่ได้ตัดจบในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ มันจะมีการติดต่อพูดคุยหรืออาจจะเป็นคุณทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละนะคะ ยังจะต้องมีการไปพบเจอหรือยังต้องมีการมองเห็นรับรู้เรื่องราวข่าวสารของคนรักเก่าอยู่ ซึ่งทำให้ชาวราศีมังกรเองอาจจะมีความทุกข์หรือมีความกังวลใจในความสัมพันธ์ที่มันยังดูเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ประมาณช่วงต้นเดือนน่ะปัญหายังอยู่นะ แต่พอเข้าสู่วันที่ 15 หรือปลายเดือนมาเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณดูจะมีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้น มีโมเมนต์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน หรือบางคนอาจจะมีแผนการมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ คนรักของคุณก็ยังสนอกสนใจคุณดีอยู่นะคะ ก็ยังรักใคร่กลมเกลียวกันดีอยู่ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อยู่ตลอดเวลาทั้งตัวแฟนคุณ และตัวคนรักของคุณนะคะ มันเหมือนกับคุณอยากได้ความสนใจจากเขาอยู่ตลอดเวลา หรือคุณอยากจะเจอเขาอยู่ตลอดเวลา อยากจะไปเที่ยวกับเขา อยากจะพูดคุยกับเขา ไม่อยากให้เขาห่างคุณไป ถ้าเขาห่างคุณไปอ่ะ คุณก็จะมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงในตัวเองสักเท่าไหร่ หรือมีความรู้สึกว่าเราต้องหาคนคุย หรือการที่เขาหายไปเนี่ย มันแปลว่าเขาไปอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า เขาไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับ คุณโหยหาต้องการหรืออยากจะอยู่ใกล้ชิด อยากจะมีแบบโมเมนต์ให้แฟนสนใจคุณ สวีทกับคุณ พูดคุยกับคุณ มาหาคุณมาพบเจอคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนกับค่อนข้างจะมีความเรียกร้องเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่วางตัวนิ่งดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ หรือคุณกับคนรักของคุณไม่ว่าจะต่างวัยกันหรืออายุใกล้เคียงกันก็ตามนะคะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ดูโต ดูวางตัวดี ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดูมั่นคงในความสัมพันธ์ แต่อีกคนนึงจะเป็นลักษณะเหมือนเด็กน้อยนะคะ มีความเป็นเด็กในตัวเอง ยังมีในเรื่องของความขี้งอนหึงหวง ยังอยากจะอยู่ตัวติดกันกับคนรักอยู่ตลอดเวลา หรือมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยโตนะคะ คนใดคนหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่กว่า ส่วนอีกคนนึงอาจจะมีความเป็นเด็กกว่าในความสัมพันธ์ และไพ่ก็ยังขึ้นย้ำอยู่ว่าตลอดทั้งเดือนธันวาคมนะคะ ตัวคุณเองจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ จริงๆมันเป็นได้ทั้งสองฝั่งนะ แต่น่าจะเป็นทางตัวคุณมากกว่า มันจะมีผู้หญิงมีผู้ชาย หรือมีหนุ่มๆสาวๆติดต่อเข้ามา หรือมีคนอาจจะติดต่อหาคู่หาคนรักให้คุณนะคะ มันจะมีช้อย มีตัวเลือกเข้ามาตลอดในความสัมพันธ์ หรือมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะคบหาใครจริงจัง เพราะความสัมพันธ์โดยภาพรวมของชาวมังกรนะคะ ในเดือนธันวาคม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองยังอยากที่จะมองหาใครใหม่ๆอยู่ หรือแฟนคุณอาจจะยังอยากมองหาใครใหม่ๆอยู่นะคะ ไพ่เล่นแร่แปรธาตุเกิดขึ้น มันหมายถึงคุณจะมีการต้องติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยเรียนรู้กับคนใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพราะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยนิ่ง หรือไม่มีความเสถียรภาพสักเท่าไหร่ ยังมีการที่จะต้องกลับไปวนลูป หรือยังตัดความสัมพันธ์รักครั้งเก่าก่อนไม่ได้ ยังต้องมีการพบเจอพูดคุย หรือบางคนอาจจะทำงานร่วมกัน หรือบางคนอาจจะต้องพบเจอกันด้วยหน้าที่พันธกิจอะไรบางอย่างนะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของชาวมังกรในเดือนนี้มันยังไม่ค่อยจะมีความลงตัว หรือแน่นอนสักเท่าไหร่ และยังมีช้อยอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อยู่ตลอดเวลานะคะ แนะนำว่าถ้าคบกับคนที่ดูโตกว่า หรือมีความเป็นผู้ใหญ่ในความสัมพันธ์เนี่ย มันจะช่วยประคับประคองรักของคุณเนี่ยตลอดทั้งเดือนธันวาคมให้ราบรื่นได้นะคะ และ มันก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกด้วยนะ มันเหมือนมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน หรือยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นเองนะคะ และชาวมังกรที่โสดกันบ้างนะคะ แม่หมอขอไพ่5ใบ ชาวมังกรที่โสดอยู่ ในเดือนนี้นะคะ ชาวมังกรที่โสดอยู่ในเดือนนี้มันเหมือนกับคุณเองเหนื่อยเรื่องงาน เหนื่อยล้าเรื่องงานมากๆเลยนะคะ ในเดือนธันวาคมจะเป็นเดือนที่ชาวมังกรเองค่อนข้างจะเหนื่อยหรือเซ็งกระตายเบื่อเรื่องงาน เบื่อกับสิ่งรอบๆตัวคุณนะคะ ความสัมพันธ์มีเข้ามาแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเงาคือเป็นลักษณะของความไม่เปิดเผย ไม่ได้ชัดเจนนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณในเรื่องของธุรกิจหรือการงานอะไรบางอย่างทำให้ได้สานสัมพันธ์กัน แต่คนคนนั้นเขาก็อาจจะยังเป็นคนที่ คุณยังไม่ได้อยากเปิดเผยเขาหรือเขายังไม่ได้อยากเปิดเผยกันนะคะ หรือต่างคนต่างอยู่ไกลกันอาจจะคนละจังหวัดคนละภูมิภาคก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลา เจอกันสักเท่าไหร่ในเดือนนี้คุณอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องของการงานหรือเรื่องของภาระรับผิดชอบเรื่องส่วนตัวค่อนข้างที่จะ เยอะสักนิดนึงหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายเซ็งกับตัวเองน้อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาจะเป็นคนลักษณะสองแบบนะคะ คนคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีความเด็ดขาดดุดันตรงไปตรงมา ส่วนอีกคนนึงจะเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินสูง ค่อนข้างที่จะมีสุนทรีติดอาร์ตมีโลกส่วนตัวสูง แต่ค่อนข้างที่จะปากหวานและก็เอาใจเก่ง ในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้ชาวมังกรเลือก แต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมกับสถานะการคบหาเป็นแฟนหรือยังไม่อยากที่จะจริงจังจริงใจกับใครสักเท่าไหร่ เพราะคุณเครียดเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวจึงทำให้ไม่ได้มีเวลาโฟกัสในเรื่องความรักนั่นเองนะคะ และขอไพ่สรุป3ใบนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่สรุป3ใบนะคะ แนะนำอย่างไรบ้างนะคะ ชาวมังกรในช่วงเดือนธันวาคมให้ระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยู่บ้านเดียวกันกับคนรักหรือแฟนของคุณระมัดระวังอุบัติเหตุเรื่องรถยวดยานพาหนะขณะอย่าทะเลาะกันขณะขับรถนะคะ หรือถ้าใครอยู่บ้านเดียวกันให้แก้เคล็ดดวงด้วยการโยกย้ายเตียงนอน เปลี่ยนทิศเตียงนอนใหม่ เปลี่ยนห้องปรับฮวงจุ้ยในเรื่องของห้องนอน หรือมีการโยกย้ายสถานที่อาจจะเป็นย้ายบ้านไปพักผ่อนหย่อนใจพักตากอากาศต่างจังหวัดนะคะ เพราะคุณนั้นมีดวงที่จะแตกหักหรือมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ อาจจะต้องลดในเรื่องของทิฐิอีโก้ความอยากจะเอาชนะกันนะคะ มันเหมือนกับ มันมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ดุดันหรืออยากจบก็คือจบไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ระมัดระวังความสัมพันธ์แบบนี้ด้วย แล้วก็ระวังเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า หรือคนที่โสดเนี่ยคุณอาจจะไปเจอใครที่คุณรู้สึกว่า เขาเป็นรูปปั้นนะคือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่สเปค หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะอยู่สูงเกิน คุณอาจจะอยู่สูงเกินไลฟ์สไตล์มันสวนทางกันมันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ ส่วนคนที่มีคู่เนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ทัศนคติมุมมองความคิดเห็นหลาย ๆ อย่างไลฟ์สไตล์ที่มันค่อนข้างจะ มีความสวนทางกันบางทีเราอาจจะคิดว่าเขาชอบแบบเนี้ยเขาต้องเป็นไปอย่างที่เราคิดแต่จริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ความชอบหรือสิ่งที่เขาเป็นน่ะมันค่อนข้างจะมีความแตกต่างหรือสวนทางกับเราค่อนข้างเยอะสักนิดนึงนะคะจุดเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดรอยร้าวหรือมีความแตกหักได้ลดทิฐิลดอีโก้ลดความอยากเอาชนะในตัวเองลงสักนิดนึงหรือลดความแข็งความเย็นชาในตัวเองลงสักนิดนึงนะคะก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันนั้นมันเบาบางลงได้นะคะชาวธนูเองยังมีเคราะห์ในเรื่องของอุบัติเหตุอยู่นะคะระมัดระวังการทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในบ้านอย่าขว้างปาข้าวของอย่าใช้อารมณ์และระมัดระวังอุบัติเหตุหรือการทะเลาะกันขณะขับรถหรือเดินทางด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงจากแม่หมอนะคะมีอะไรค่อยๆพูดคุยกันใช้เหตุใช้ผลให้มากๆนะจ๊ะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคม ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นเราอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องวีด้า ทารอท99ให้แม่หมอด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงความรักเป็นการส่วนตัวสามารถทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะชื่อช่องกับชื่อเพจชื่อเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ